สาวๆปะแป้งก่อนเข้าถ้ำ ตอนนี้เราอยู่ที่ ถ้ำเขาย้อยฮะ ถ้ำเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรีฮะ เขาย้อยอยู่ใกล้ๆบ้านเองฮะ <laughs>
ใช่เขาบอก
วันนี้
อันนี้เจ้าของบอกว่าไม่ใช่เข้าถ้ำเดิน
ไปไปไป
ไหว้พระ
ขึ้นเข้าถ้ำ
ลิงลิงดูด้วย
เดี๋ยวไป ชมถ้ำเขาย้อยดู
คืออะไร คืออะไร
ทางเข้าถ้ำอะ ถ้ำเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีฮะ ติดถนนใหญ่ฮะ น่าเที่ยวอะ
อิ๋วเพื่อนอิ๋วไว้
ใครไม่เคยมาก็ ผ่านจะเข้า ในตัวจังหวัดเพชรบุรีก็ แวะแวะมาก่อนได้เลยนะครับ แวะมาที่นี่ดีก่อนได้เลย
พ่อยัง
ตีระฆังก่อน <laughs> สาวๆ วันนี้วันหยุด วันหยุดก็ต้องเอาให้คุ้ม <laughs>
การจะขึ้นเราต้องเอารองเท้ามามาถอด ไว้ด้วยดิลูกแล้วต้องถอด
ไป
อ่ะ
เข้าถ้ำเข้าถ้ำ
เพื่อนอยู่ทางนั้นเลยนั่นน่ะ
ไปน้องอิ๋วไปเข้าถ้ำอ่ะถอดรองเท้าก่อนเอาถอดรองเท้าเอาเท้าให้พ่อด้วย เอาถอดรองเท้าก่อน
ไม่ดีเดี๋ยวลุง
รองเท้าก่อนเอาใส่ตู้ไว้เออ
ดูร่างกับแม่สิ
เดี๋ยวจะเข้า ถ้ำข้างใน เฮ้ยน้องอิ๋วน้องอิ๋ว เอาไว้ด้วยกันไว้ด้วยกันไว้ด้วยกัน ไปเดินเข้าไป เดินขึ้นไป เดี๋ยวเข้าไปดูในถ้ำกัน
แม่มัน
ฮะ
อันเดียวกันไหมพ่อ
ถ้ำเขาย้อยอะ จังหวัดเพชรบุรี
เพื่อนอยู่นั่งอยู่นั่นพ่อ พ่อบอกว่าลิงเป็นเพื่อนหนูอ่ะ
น่าเที่ยวนะอ่าเดี๋ยวไหว้พระไปไหว้พระ
ว้าว
นี่ อ่ะไปไหว้พระไหว้พระพระนอนฮะ พระนอนองค์ใหญ่ อ่าหยอดตู้หยอดตู้
จำพองกับดอกไม้ อืม เรียนเขียนสิ
คนละดอกคนละดอก
ไม่
เออ
พ่อดูข้างบนสิ
ดูข้างบนข้างบนเหรอ อ
ข้างบนื
มนะฮะภายในถ้ำ
พ่อแต่ว่าถ้าไหว้เสร็จไปตรงนู้นได้ป่ะพ่อ
อืม ใช่สวยงามมาก
พ่อ ถ้าไหว้พระเสร็จไปตรงนู้นได้
เออเออเออ เดี๋ยวนี่ข้างบน ทะลุแล้วนะแสงสว่างแล้วว่า สูง วางดอกไม้ พระนอนนะ พระนอนองค์ใหญ่มากปิดปิด
พ่อติดไหม
ปิดเลยลูกปิดเลยปิดเลยนี่ปิดปิด
พ่ อติดเลย
นั่นนี่อะไร
เฮ้ยมาเต้นเอาตกอ่ะ อยู่แปะยิ้วยิ้ว
อ่า ไปเดินไปเที่ยวข้างใน
แม่ละก็
ไปน้องอิ๋วน้องอ๋อมไปเดินเที่ยวไปข้างใน
เดี๋ยวมาตรงนู้น
เดี๋ยวพาเดินเที่ยวเข้าข้างใน ข้างในถ้ำดู โอ้โห นู่นสูงนู่นเลย ถ้ำ ถ้ำเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรี มาบ่อยครับ ถ้ำเขาย้อยนี่มาบ่อยมาบ่อย
แต่จำไม่ได้เลย
อืม
มาสองครั้งเหรอ
อืมมาขายของอยู่เนี่ย ตลาดนัดอยู่เนี่ยตีนภูเขานี่เองฮะ ตลาดนัดตีนภูเขานี่เอง
เดี๋ยวอันเดียวเนี่ย ดูจ้าของเดียว
วันวันพุธมีตลาดนัดวันพุธ วันพุธวันเสาร์เช้าวันอาทิตย์นะ มาขายประจำอะ แต่ไม่ค่อยได้เข้ามาในถ้ำเท่าไหร่หรอก เพราะขายตลาดนัดก็อยู่ตีนภูเขานั่นนะ วันนี้ น้องอ๋อมกับน้องอิ๋ว อยากจะเข้ามาดูในถ้ำบ้าง ปกติเข้ามาอยู่เฮ็ด ขายตลาดนัดอยู่ตีนภูเขาเนี่ย
เย็นแล้วแม่
ยังไม่ได้เคยเข้ามาในถ้ำ เคยเข้ามานานแล้วแหละ ในทางลง มันทางขึ้น จะขึ้นหรือจะลง อ่ะ ลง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 ไม่มีอะไร มีมีหน่อยนึงเท้าอู่ทองอ่ะ ลงดูก่อนนะ
เย็นนะพ่อ
นี่ ถ้ำนี้ นี่นี่ นู่นจะยาวไปนู่นเลยนี่
ออกทำไมแล้วแม่
นู่นนะ
อะไรอ่ะ
นู่น
ใส่ก่อน
เดี๋ยวไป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 ขึ้นก่อนไหมเดี๋ยวค่อยลงมา ขึ้นข้างบนก่อนโดดค่อยลงมา
แม่งั้นเราลงเราขึ้นก่อน ลงก่อนไหม
นู่นขึ้นข้างบนก่อนนู่นสูงสูงนู่น
เดี๋ยวเราค่อยมา
ไป เออเดี๋ยวค่อยลงมาค่อยลงมาใส่บาตร
เราค่อยลง มาใส่บาตรอิ๋วมัน แม่ในถ้ำโคตรเย็น เย็นมาก
เย็นมากในถ้ำนี้เย็นมาก
ทำกี่ปีเนี่ย
เออ เออ ไปน้องอิ๋วนู่นขึ้นข้างบนดิ
มีใครทำน้ำหกก็ไม่รู้
ขึ้นข้างบน นี่ขึ้นข้างบน แสงสว่าง น้องอิ๋วขึ้นทางนี้สิลูกนี่ ขึ้นข้างบนทางนี้นี่ ขึ้นข้างบนนี่ ขึ้นข้างบน จุดสูงสุด ของถ้ำ ของภูเขาก็ได้ ขึ้นไปเลยฮะ นี่ฮะ ในถ้ำ มาเที่ยวได้นะฮะ ถ้ำเขาย้อยเพชรบุรี อยู่
แสงสว่าง
ติดกับไอ้นี่ ถนนเพชรเกษมเนี่ย เนี่ยข้างบน เนี่ย มีหลายซอกหลายซอย นู่นนะ ขึ้นข้างบนนั่นก็
ตามไปลูกสาว
ยอดภูเขา
เออ
สูงสุดแล้ว
ตรงสุดแล้ว
มาถึงยอดภูเขาแล้ว
อืม
นี่มาถึงยอดภูเขา
ตีกลองเลยกิ้งกิ้ง
เย็นฮะในถ้ำนี้เย็นมากว่าจะเป็น หน้าร้อนนี้เข้ามาอยู่ในถ้ำนี้โอ้เย็นสบาย เย็นเย็นมาก ขาลง เดี๋ยวลงไป ไหว้ ไหว้พระ
ไปลูกอ่ะ
เดี๋ยวออกเดี๋ยวเดี๋ยว
ลงไปไหว้พระข้างล่าง
พาไปชมบริเวณรอบๆข้างนอกอะรอบๆรอบๆวัด
ค่อยลงลูกค่อยๆลง
ว้าว
นี่ อยู่ภายในถ้ำนะฮะอยู่ภายในถ้ำเขาย้อย
พ่อ
เดี๋ยว
พ่อดูหนูสิ
ดูคลิปต่อไปนะฮะจะให้ดูรอบๆบริเวณ ภูเขาของ ถ้ำเขาย้อย